สวัสดีทุกท่านครับ กลับมาเจอกับระบบ Hybrid อีกครั้งหนึ่ง จากที่ผมได้ทำคลิปก่อนไป ก็มีหลายท่านสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยมาทำใหม่ให้นะครับทำใหม่ให้ แล้วก็อัปเกรดระบบให้มันดี ให้มันเสถียรกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วก็จะอธิบายให้มันละเอียดกว่าคลิปก่อนอีกนะครับ คลิปนั้นผมก็เลยลบทิ้งไปแล้ว เอาไปอันใหม่แทนเพราะมันดีกว่า เอาอันใหม่แทนนะครับ โอเค เรามาเริ่มกับแผงนะครับ แผงตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ สองแผงอ่าหรือจะเป็น สามร้อยวัตต์ก็ได้นะครับสามร้อยวัตต์แผงเดียวก็ได้นะครับสองร้อยวัตต์ก็ได้สองร้อยห้าสิบวัตต์ก็ได้นะครับ ได้หมด เราถ้ามีแผงนะครับถ้ามีแผงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์สองแผงแล้วก็มาอนุกรมกัน นะอนุกรมกัน แผงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ยมันจะประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบโวลต์ประมาณนั้นนะครับสิบแปดถึงยี่สิบโวลต์นะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเรามีแผงเดียวเนี่ย อ่ามันจะใช้ไม่ได้นะครับมันจะใช้ไม่ได้ถ้าเกิดเราใช้กับตัว buck converter นะมันจะใช้ไม่ได้ แต่ถ้ามีแผงเดียว แล้วเราอยากเล่นระบบยี่สิบสี่เราต้องเปลี่ยนจาก buck converter เป็น boost converter แทน อ่าเพื่อ boost กระแสจาก สิบแปดถึงยี่สิบ ให้มันกลายเป็น ยี่สิบสี่ อะไรประมาณนี้นะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง buck converter นะ อ่าพูดถึง buck ก่อน boost เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับท้ายคลิปแล้วกันอ่า boost เดี๋ยวท้ายคลิปแล้วกันเอา buck ก่อน สำหรับคนที่มีแผงหนึ่งร้อยห้าสิบ สองแผงนะครับสองแผงหรือสามแผงก็ได้หรือจะเป็นสามร้อยวัตต์หนึ่งแผงก็ได้นะครับเอาเป็นว่าโวลต์น่ะโวลต์ของแผงรวมกันน่ะอย่าให้มันเกินเจ็ดสิบโวลต์ อ่าอย่าให้มันเกินเจ็ดสิบโวลต์นะครับส่วนแอมป์ของแผงเนี่ยมันก็ประมาณแปดแอมป์อยู่แล้วอ่าประมาณแปดแอมป์อยู่แล้ว ยิ่งแผงพวกหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ อ่าประมาณเนี้ยมันก็จะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด แอมป์นะครับไอ้ตัวนี้รับได้สิบสองแอมป์ก็สบายไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่าแต่อย่าให้เกินนะครับอย่าให้เกินนี้นะอย่าให้เกินนี้นะครับ อ่าจากแผงลงมาก็ผ่านอ่าคัตเอาท์หรือเบรกเกอร์ก็ได้ แล้วแต่เราจะหาได้นะครับแล้วก็ลงมาสู่เจ้าตัว buck อ่าเจ้าตัว buck ตัว buck ตัวนี้เราก็ ใช้ตัวโวลต์ที่มันค่อนข้างกว้างนิดนึง อ่าใช้โวลต์ค่อนข้างกว้างนิดนึง Input ได้ตั้งแต่สิบโวลต์จนถึงเจ็ดสิบห้าโวลต์ ดี ซี นะครับเนี่ยตัวนี้ อ่า max ที่สิบสองแอมป์นะครับอ่า max สิบสองแอมป์ Output ก็เช่นกัน Output ก็ปล่อยไฟได้ตั้งแต่ห้าโวลต์จนถึงหกสิบโวลต์ ดี ซี นะครับ max สิบสองแอมป์เช่นกันเนาะอ่า หรือใครจะหาสเปคที่มันยี่สิบแอมป์สามสิบแอมป์ก็ได้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับก็ดีก็ดีนะครับ อ่า buck เนี่ยมันจะมีหลายขนาดนะ มีหลายขนาด แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่เกิน สี่สิบ โวลต์ ดี ซี ตรงเนี้ย อ่า input ไม่เกิน สี่สิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ ถ้าพวกนั้นเนี่ยใช้กับแผง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์แผงเดียว อ่า ใช้แผง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์แผงเดียวพอ แต่ถ้าเกิดเรามีสองแผงเราอยากต่อแบบเนี้ย ก็ต่อได้ อ่า ก็ต่อได้นะครับ ก็ใช้เป็นตัวใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร ส่วน buck ตัวนี้มันสามารถตั้งค่าได้นะครับ มีหน้าจอของมันเองแบบนี้เนี่ย อ่า ตั้งค่าได้ง่าย แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศให้แล้ว อ่า มีซิงค์ระบายความร้อนข้างล่างให้แล้วนะครับ ก็คือซื้อตัวเดียวมันก็จบไปเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อจอซื้อพัดลมซื้อซิงค์มาใส่ อ่า ประมาณนั้น หลังจากผ่านเจ้า buck มานะครับ เราก็จะมาเจอไดโอดตัวหนึ่ง อ่า จำไว้เสมอนะครับว่าไดโอดเนี่ยมันจะ อ่า กินไฟเราไป ศูนย์จุดหก โวลต์ อ่า ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่ต่อมัน หลังจากผ่านไดโอดเราก็จะแยกก่อน อ่า แยกทาง แยกทางให้มันก่อน แยกทางไป แล้วก็ผ่านเบรกเกอร์ เบรกเกอร์ตัวหนึ่งแล้วก็ลงมาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ เราจะเล่น สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เราเลย ทีนี้จุดที่มันแยกมาทางเนี้ย เนี่ย แยกมาทางเนี้ย อ่า มันก็คือ Hybrid อ่า เพราะชุดนี้ผมจะทำเป็น Hybrid แบบง่ายๆ แบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ธรรมดานี่แหละ เป็น Hybrid เราไม่ต้องกินอะไรมากมายนะครับ ก็ใช้ Hybrid ได้แล้ว แผงนะครับ ไฟจากแผงลงมาปุ๊บ มันจะมาไหลที่โหลดก่อน อ่า ไหลที่โหลดก่อน ก่อนที่จะไปลงแบต อ่า ก่อนที่จะไปลงแบตนะครับ หรือไม่มีโหลด มันก็จะลงไปที่แบตอย่างเดียว หรือถ้าโหลดมาก มันก็จะเอาไฟจากแบตไปช่วย ถ้าแผงจ่ายไม่พอ อ่า วิธีการเลือก อ่า buck converter นะครับ ผมอยากจะให้เลือก buck ที่ตัวใหญ่กว่าแผง สเปคของ buck เนี่ยให้ใหญ่กว่าแผงเสมอนะครับ อุปกรณ์ท่านจะไม่มีปัญหา อ่า ทีนี้การทำงานของระบบ Hybrid สมมุติว่าแผงท่านเนี่ยมา สามร้อย วัตต์ อ่า ความจริงอาจจะมาไม่เต็มหรอกช่างมัน แต่เราตีไปกลมๆว่า สามร้อย วัตต์แล้วกัน วิ่งมาปุ๊บ สามร้อย วัตต์ ท่านใช้ปั๊มน้ำ อ่า สมมุติว่าปั๊มน้ำตัวนี้มันกินไฟ สี่ร้อย วัตต์ ไฟก็จะวิ่งมานี่ปุ๊บ สามร้อย วัตต์ แล้วจากแบต หนึ่งร้อย วัตต์ก็จะวิ่งขึ้นไปช่วย อ่า ไปตรงนี้นะครับ หรือถ้าปั๊มน้ำท่าน สองร้อย วัตต์ อ่า ผลิตได้ สามร้อย วัตต์ สองร้อย วัตต์ก็จะวิ่งมาที่ปั๊มน้ำ อีก หนึ่งร้อย วัตต์ก็จะวิ่งมาที่แบตเตอรี่นะครับ เนี่ยคือระบบ Hybrid โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เราก็แค่เปลี่ยนจุดจ้ำสายไฟใหม่แค่นั้นเอง ซึ่งปกติจุดจ้ำสายไฟฝั่งโหลดเนี่ยมันจะอยู่ตรงแบตเตอรี่ใช่ไหม พอเราใช้ไฟจากแผงลงมาปุ๊บ มันก็จะมาเจอแบตก่อน แล้วก็ถึงจะออกไปโหลด จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วแบตก็เหมือนโหลด แล้วเราก็ไปต่อโหลดอีกอันหนึ่งก็กลายเป็นโหลดสองอัน มาแล้วจะตอนเช้าหรือตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายนะครับ แทนที่เราจะลดการทำงานของแบตลงนะครับ เราก็ไปใช้แบตมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย อ่า แต่ถ้าเป็นเป็นระบบแบบ Hybrid แบบเนี้ยเราเปลี่ยนจุดจัมป์ใหม่เนี่ย สมมติท่านใช้ไฟไม่เกินแผงอ่ะ เออ ไม่เกินแผงอ่ะ แผงมาสามร้อยท่านใช้สองร้อยอย่างเงี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย ยังไงแบตมันก็ไม่ได้ทำงาน มันก็ชาร์จลงอย่างเดียว มันไม่ได้ปล่อยไฟออกนะครับ ไอ้สิ่งที่ทำงานก็คือเราทำงานแบบโดยตรง อ่า โดยตรงนะครับ โดยตรง ทีนี้การใช้ไฟ อ่า การใช้ไฟ ถ้าเป็นพวก อ่า charger ธรรมดานะครับ charger ธรรมดา เวลาเราใช้ load หนักๆ แบบพวกปั๊มน้ำ พวกอะไรแบบเนี้ยนะ หมกโมงข้าวเงี้ย ไอ้ charger ตัวเนี้ยมันมักจะเสียเร็ว มันมักจะเสียเร็ว เพราะมันจะดึงไฟจากแผงมาโดยตรง วิ่งเข้านี่ วิ่งเข้านี่ วิ่งเข้านี่นะครับ มันจะเสียเร็ว ผมแนะนำเป็นใช้พวกเป็น buck converter แบบเนี้ยดีกว่า อ่า แบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วอย่างการใช้ buck converter ในการชาร์จแบตมันดีกว่าพวก charger ถ้าเราไปซื้อ charger พวก เอ็ม พี พี ที แบบแท้ๆเลยนะ มันก็จะแพงพัน up สองพัน สามพัน ประมาณนั้นเลยนะครับ ประมาณนั้นเลย แต่ถ้าส่วนส่วนใหญ่เขาซื้อกันก็พันกว่าใช่ไหม กว่าเราจะได้ เอ็ม พี พี ที เพราะฉะนั้นแล้วงบหลักร้อยเนี่ย มันไม่สามารถที่จะซื้อ เอ็ม พี พี ที ได้ มันจะเป็นแค่ พี ดับเบิลยู เอ็ม อ่า เป็นแค่ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ แต่เจ้า buck เจ้า buck เนี่ยเปรียบเสมือน เอ็ม พี พี ที ขนาดมินิ แต่มันก็เป็น เอ็ม พี พี ที นะ เออ แต่แค่มันเล็กลงมาหน่อย แค่นั้นเองนะครับ ถามว่ามันดีกว่า charger ทั่วไปยังไง charger ทั่วไปนะครับ เวลาแบตจะเต็มหรือไม่เต็ม มันจะดูที่โวลต์ โวลต์รวมเป็นหลัก จะต่อกี่ลูกก็ช่างอ่ะ มันจะดูโวลต์รวมเป็นหลัก โดยเฉพาะกับแบตตะกั่วกรด อ่า แบตตะกั่วกรดคือไฟฟ้าเคมี ฝั่งนี้คือไฟฟ้ากำลังนะครับ การจะชาร์จแบตตะกั่วกรดให้มันเต็มเนี่ย กรดในในแบตเนี่ยมันต้องเข้ม เออ แล้วทำยังไงถึงจะเข้มล่ะ จริงไหมถ้าทำยังไงถึงจะเข้ม ถ้าเป็น charger ทั่วไปมันทำให้กรดเข้มไม่ได้หรอกครับ ทำให้เข้มไม่ได้ มันก็ชาร์จดูโวลต์ของมันไป มันก็ชาร์จมันไปเรื่อย ยิ่งใครใช้ charger ที่แบบตั้งชาร์จเร็วๆอ่ะ อันนั้นยิ่งยิ่งไม่ดีเลย เพราะแบตตะกั่วกรดเนี่ย เนี่ยแบตตะกั่วกรดเนี่ย มันชาร์จควรจะชาร์จแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างมากสุดเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมแนะนำที่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอ อ่า ถ้าท่านชาร์จเร็วๆเนี่ย แบตมันจะเสื่อมไวนะครับเนี่ย แบตตัวเนี้ยมันจะเสื่อมไว ชาร์จเร็วแล้วชาร์จไม่เต็มจริงนะครับ มันเต็มไม่จริงอ่ะ เออ ชาร์จเร็วจริงอยู่ โวลต์ขึ้นถึงปุ๊บ เออ เร็วเว้ย ขึ้นแล้ว ท่านชาร์จเต็ม แต่เต็มแบบหลวมๆ เต็มแบบฟูๆอ่ะ แต่ถ้าท่านชาร์จช้าๆ มันจะเต็มแบบเต็มแน่นๆ เออ เต็มเข้มๆ แล้วแบตท่านจะใช้ได้นานกว่า นะครับ ใช้ได้นานกว่า เพราะว่าหลายคนที่สอบถามผมเนาะ ก็บอกว่าบางที เอ๊ะ ทำไมชาร์จแบตมันเต็มแล้ว แต่ทำไมพอใช้งาน ทำไมรู้สึกว่ามันใช้งานได้น้อยจัง เออ ประมาณนั้นผมก็เลย เลยบอกว่า เออ ชาร์จแบตน่ะ กดมันเข้มไหม เออ ชาร์จแบบไหน ใช้ตัวไหนชาร์จ สรุปก็ได้คำตอบว่า เออ ก็เป็นชาร์จธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะจ่ายโวลต์กับแอมป์มาอยู่แล้ว เราสามารถคุมได้นะ เราสามารถคุมได้ โวลต์มันจะค่อนข้างนิ่ง อ่า สมมุติเราจะตั้งแบต แบตเต็ม ยี่สิบเจ็ด โวลต์ใช่ไหม เราต้องตั้งในตัวเนี้ยเนี่ย ตัวเนี้ยต้องตั้งให้เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดหก โวลต์ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันกินไป ศูนย์จุดหก โวลต์ไง อ่า ตัวนี้กิน ศูนย์จุดหก ปุ๊บ มันจะลงมาก็คือ ยี่สิบเจ็ด พอดี เนี่ย พอแบตโวลต์มันขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม แอมป์ก็จะนิ่งๆ แต่ทีนี้ถ้าโวลต์มันขยับใกล้เต็ม อย่างเช่นมันใกล้จะเต็ม ยี่สิบเจ็ด เนี่ย แอมป์เนี่ย แอมป์เนี่ย ที่ไหลลงมาเนี่ย มันก็จะช้าลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนแอมป์กลาย กลายเป็นศูนย์แอมป์ อ่า เนี่ย แบบเนี้ยมันจะทำให้แบตกดเข้ม แล้วก็ชาร์จแบบมีประสิทธิภาพกว่า charger ทั่วไป อ่า หลักการมันมีแค่นี้นะครับ พอแบตท่านเต็มจริงท่านก็ใช้ไฟได้เยอะขึ้น และแบตท่านก็ไม่เสื่อมเร็ว อ่า ใช้ยาวๆ ใช้นานๆ ใช้ไปเลยนะครับ ใช้ไปเลย แต่ทีนี้นะครับ เรื่องของโหลดปั๊มน้ำเนี่ย ปั๊มน้ำเนี่ย ผมอยากจะเน้นย้ำว่า ถ้าท่านจะใช้ปั๊มน้ำกับระบบเล็กแบบนี้นะ ให้ท่านใช้เป็นปั๊มน้ำ ดี ซี ดี ซี brushless เท่านั้น อ่า ย้ำนะครับ brushless เท่านั้น ต้องเป็นมอเตอร์ brushless นะ มันจะมีวงจร อ่า soft start ของมัน มันจะค่อยๆหมุนวืดไปเรื่อยๆ ถ้าท่านใช้ปั๊มน้ำธรรมดาเนี่ย มันจะกระชาก และทำให้อุปกรณ์ท่านเนี่ยพัง อ่า มันจะพังไว มันจะเสื่อมไว ไม่แนะนำให้ให้ใช้อุปกรณ์แบบมอเตอร์ที่มีการกระชากนะ ถ้าใช้ปั๊มน้ำจริงๆ ควรจะใช้ brushless นะครับ ควรจะใช้ brushless ส่วนฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยเป็นผม ผมจะไม่ค่อยแนะนำนัก เพราะลำพังระบบมันก็เล็กอยู่แล้วนะครับเนาะ มันเล็กอยู่แล้ว แล้วท่านจะไปเสียกับค่าแปลงไฟเพิ่มเนี่ย มันไม่ค่อยดี การที่เอาโวลต์น้อยๆ ไปแปลงเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หรือโวลต์สูงๆ แบบเนี้ย มันจะมีค่าสูญเสีย หรือเรียกง่ายๆว่าดอกเบี้ย เช่นท่านเปิดพัดลมหนึ่งร้อยวัตต์ใช่ไหม มันก็จะกินไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์ อ่าหลายคนก็บอกโอ้ไม่เป็นไรแค่นั้นเองห้าสิบหกสิบวัตต์ อ่าแต่มันไม่ใช่ มันกินไปเรื่อยๆตามกำลังที่เราใช้ อ่าเหมือนหม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าวสี่ร้อยวัตต์ พอท่านใช้ผ่านไอ้ตัวเนี้ย หม้อหุงข้าวท่านสรุปแล้วจะกินไฟประมาณเจ็ดร้อยวัตต์ อ่าเป็นไงยิ่งท่านใช้เยอะมันก็กินเยอะไปเรื่อยๆ มันไม่มีตายตัวนะครับและอินเวอร์เตอร์แต่ละยี่ห้อกินไฟไม่เหมือนกัน อ่าค่าดอกเบี้ยไม่เหมือนกัน บางตัวคิดดอกเบี้ยแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางตัวคิดดอกเบี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางตัวคิดดอกเบี้ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อันแล้วก็ถ้าท่านจะเลือกซื้อก็เลือกซื้อให้ถูกยี่ห้อนะครับบางตัวถูกๆ แต่ค่าสูญเสียโอ้โหคิดดอกเบี้ยหนักเลย แบบนั้นน่ะไม่คุ้มครับ ไม่คุ้ม ถ้าท่านจะใช้พวกพัดลมหม้อหุงข้าวนะผมแนะนำเลยนะว่า ให้ท่านไปซื้อพัดลม ดี ซี อ่ะ เออหม้อหุงข้าว ดี ซี อ่ะไหนๆท่านก็จะเล่นโซลาร์เซลล์แล้วนี่นะครับไปซื้อหม้อหุงข้าว ดี ซี ซะ ซื้อพัดลม ดี ซี ซะพัดลม ดี ซี ก็ หกเจ็ดร้อย บาท หม้อหุงข้าว ดี ซี ก็ตัวไม่เกินพันเนี่ยแปดเก้าร้อยแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำ ดี ซี brushless เนี่ยสองร้อยแปดสิบวัตต์นะอ่าสองร้อยแปดสิบวัตต์ตัวหนึ่งประมาณ พันห้า พันสี่ พันห้า อ่าประมาณนั้นแหละ ท่านก็ลองไปหาซื้อดูนะครับฝั่งเนี้ยผมอยากให้ตัดทิ้งไปได้เลย ถ้าท่านใช้หม้อหุงข้าวฝั่งเนี้ยสองร้อยวัตต์ใช่ไหมมันก็จ่ายแค่สองร้อยวัตต์ไม่มีดอกเบี้ยเพิ่ม อ่าพัดลมหนึ่งร้อยวัตต์มันก็กินแค่หนึ่งร้อยวัตต์ไม่มีเพิ่ม อย่างเงี้ยมันจะดีกว่า แล้วอุปกรณ์ท่านต่างๆเนี่ยจะอยู่ได้นานนะครับเอาเงินซื้อตัวเนี้ยไปซื้อหม้อหุงข้าวกับพัดลมดีกว่า อ่าผมว่าเจ๋งกว่าเยอะ แล้วหลอดไฟ ดี ซี มันก็มีเดี๋ยวนี้หลอดไฟ ดี ซี มันมีแบบ รับไฟได้ตั้งสิบสองโวลต์จนถึงเก้าสิบกว่าโวลต์อ่ะอ่ามันมีในหลอดเดียวมันสามารถรับแรงดันได้เยอะ ได้หลากหลายช่วงแรงดันอ่า ทีนี้ถ้า อ่าถ้าเกิดมันเกิด accident อ่า accident นะ accident อย่างเช่นกลางคืน กลางคืนแบตท่านเสียลูกหนึ่ง อยู่ดีไอ้ลูกนี้มันเสียซะอย่างนั้นไม่รู้เป็นอะไรแหละมันเสีย ท่านก็สามารถต่อเป็นระบบสิบสองโวลต์แล้วท่านก็ปรับตัว output เนี่ย ให้เป็นค่าแบตเต็มอ่ะก็ประมาณสิบสี่โวลต์สิบห้าโวลต์ ก็แค่นั้นท่านก็สามารถใช้หลอดไฟได้เหมือนเดิมหลอดไฟท่านก็จะไม่ดับ ท่านก็จะมีไฟฟ้าใช้กลางคืนอยู่ อ่ามีหลอดไฟใช้กลางคืนมีแสงสว่างใช้กลางคืนอยู่ พอตอนเช้าท่านก็ค่อยเอาแบตไปเปลี่ยนใหม่ระบบท่านก็จะไม่ล่ม อ่าหรืออีกกรณีหนึ่ง อีกกรณีหนึ่ง อ่าพายุเข้าหลายวัน อ่าหรือแผงมีปัญหาหรืออะไรกันแล้วแต่ที่มันไม่สามารถ อ่าที่จะชาร์จลงแบตได้อ่านะครับ แล้วท่านต้องต้องใช้โหลดอ่ะต้องอย่างน้อยต้องใช้แสงสว่างกับพัดลมใช่ไหมเพื่อจะให้อยู่รอดในคืนนั้นอ่าประมาณนั้นแหละ ถ้าเป็น charger ทั่วไปเนี่ยถ้าท่านรีดพลังงานแบตเหลือสัก ยี่สิบเอ็ดโวลต์ ยี่สิบสองโวลต์หรือยี่สิบโวลต์ประมาณนั้นน่ะ อ่า charger มันจะไม่ชาร์จ charger มันจะไม่ชาร์จเพราะมันมองไม่เห็นแบตเพราะมันถือว่าแบตน็อก แต่ตัวนี้ชาร์จ เพราะหน้าที่ของมันก็คือการรับไฟจากแผง แล้วปล่อยไฟออกหน้าที่มีแค่นั้น อ่าหน้าที่มีแค่นั้นเองยังไงมันก็ชาร์จนะครับแบตท่านโวลต์ตกขนาดนั้นมันก็ชาร์จ แล้วไม่มีไม่เห็นแบตมันเห็นตลอด นั้นแล้วท่านก็ไม่ต้องกลัวว่าระบบระบบท่านเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะล่มไม่มีล่ม อ่าไม่มีล่ม แล้วก็มีหลายท่านถามเข้ามาว่าเอ๊ะแล้วมันจะ เต็มแล้วมันจะตัดไหมผมก็ตอบได้เลยว่าเต็มแล้วไม่ตัด อ้าวไม่ตัดใช่มันไม่ตัด มันไม่ตัดหรอกครับ มันก็ชาร์จอยู่เรื่อยๆนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าถ้าแรงดันที่ท่านตั้งไว้ยี่สิบเจ็ดแบตยี่สิบเจ็ดมันก็หยุด อ่าแอมมันก็ไม่ไหลมันก็หยุดของมันเอง ไม่ต้องตัดมันหยุดของมันเอง นะครับแต่ว่าถ้าโวลต์ในแบตท่านตกกว่าที่ท่านตั้งไว้อย่างเช่นมันตกมาเหลือยี่สิบหกใช่ไหมแอมมันก็จะไหลไปเหมือนเดิมปื๊ดปื๊ดปื๊ดพอมันใกล้เต็มแอมมันก็จะหยุดไปเอง อ่าเห็นไหมครับมันก็มีแค่นี้เองนะครับไม่ต้องมีวงจงวงจรอะไรเยอะแยะเลย Hybrid ก็ต่อแบบนี้เออ แล้วก็การ ต่ำต่ำตัดไหมอะไรไหมตัวเนี้ย ไม่ต้องมีต่ำตัดหรอก นะครับวงจรเนี้ยไม่ต้องมีต่ำตัดหรอกเรา เราคำนวณด้วยตัวเราเองนะครับว่าเราใช้ไฟเท่าไหร่ อ่าเราใช้ไฟเท่าไหร่เราต้องซื้อแบตเท่าไหร่ แบตแปดสิบแอมป์ไหม แบตร้อยแอมป์ไหมประมาณนั้นนะครับเราใช้ไฟเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่แล้วชุดเล็กๆแบบนี้ กับแบตสองลูกแบบนี้ผมว่ามันเหลืออยู่แล้ว แล้วยิ่งต่อแบบ Hybrid แบบนี้นะกลางวันเนี่ย มันก็เอาไฟแผงเข้ามาช่วยอยู่แล้วนะครับ ช่วงที่ท่านไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้โหลดนะมันก็ชาร์จลงแบตชาร์จไปเรื่อยชาร์จไปเรื่อยแต่ตอนเที่ยงนะท่านอาจจะเอ้ยเปิดปั๊มน้ำสักหน่อยแต่ว่า ก็ไฟจากแผงวิ่งมา แบตก็ยังนิ่งอยู่ไม่ได้สูญเสียแรงดันแต่อย่างใดเพราะไฟจากแผงมันวิ่งเข้ามาตรงนี้ นะครับ อ่าหรือไม่พอจริงแล้วแดดหุบอย่างเงี้ยมันก็วิ่งขึ้นไปทดแทนด้วยหน่อยนึง อ่ามันไม่ได้วิ่งผ่านแบตทั้งหมดไง เพราะฉะนั้นแล้วโอกาส ที่แบตท่านกลางคืนเนี่ยมันจะมีเหลือเยอะกว่า การต่อโหลดจากแบตไป อ่าผมก็เลยแนะนำว่าต่อแบบนี้ดีกว่า นะครับเปลี่ยนจาก Control Charger เป็น Buck Converter อ่าโอเคนะครับเรื่อง buck เข้าใจเนาะ อ่ะทีนี้จะพูดถึงเรื่อง Boost Converter บ้าง อ่าสมมุติ ท่านมีแผงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์แค่แผงเดียวแผงเดียวเลยแผงเดียวโดดๆวัตต์มันมาแค่สิบแปดถึงเอ้ยอ่าโวลต์มันมาที่สิบแปดถึงยี่สิบโวลต์ อ่าอาจจะหกถึงเจ็ดแอมป์ประมาณนั้น ท่านก็ใช้ buck ตัวเล็กลง อ่าใช้ buck ตัวเล็กลงได้ไอ้ใช้เอ่อขอไปใช้ boost ใช้ boost converter ได้ Boost Converter เนี่ยมันจะรับไฟได้เต็มที่ ห้าสิบ โวลต์ ห้าสิบ โวลต์ ประมาณ ยี่สิบ แอมป์ อ่า ยี่สิบ แอมป์ สี่ร้อย วัตต์ อะไรประมาณนี้แหละ อ่า ผม ผมมีสเปคอยู่เนาะ ส่วน Output เนี่ย Output เนี่ย มันก็จะออกได้มากกับฝั่งขาเข้าเสมอ อ่า แผงมาเท่าไหร่ แผงมา สิบแปด ยี่สิบ ใช่ไหม เราสามารถ boost ให้มันกลายเป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ได้ เพื่อให้แบตเต็มอ่ะ เราทำได้ อ่า เราสามารถใช้ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้นะ แต่ผมจะไม่แนะนำให้ท่านใช้สมมติเนาะบางคนแบบคิดคิดง่ายๆเนาะ อ่า แผงร้อยสิบวัตต์แผงเดียว แต่อยากเล่นระบบ สามหก สี่สิบแปด อย่างเงี้ย เออ เอาไฟ ยี่สิบ โวลต์เนี่ยไป boost อ่า ผ่าน boost boost converter เนี่ย แล้ว boost ให้มันกลายเป็น สี่สิบแปด สามสิบหก อันนั้นผมไม่แนะนำนะครับ เพราะการเอาไฟแรงดันต่ำแบบเนี้ยไปแปลงเป็นแรงดันสูงๆเนี่ย สูงมากๆเนี่ย มันไม่ดี อ่า ท่านจะมีค่าสูญเสียกับค่าความร้อนในอุปกรณ์เยอะ อ่า ผมก็เลยแนะนำว่าให้ใช้แผงเยอะ อ่า คือแผง แผงวัตต์เยอะ แล้วก็ใช้บัคปรับลงมา ก็คือรับไฟแรงดันเยอะๆ อ่า ปรับลงมาน้อยๆ ค่าสูญเสียกับความร้อนเนี่ย มันก็จะน้อย อ่า นี่คือข้อดีของมันนะครับ ส่วนใครถ้ามีแผงเดียวก็ไม่เป็นไร ก็ทำเหมือนที่ผมบอกอะ ถ้าเอา ยี่สิบ โวลต์ ไปแปลงเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อย่างเงี้ย มันโอเค มันได้ มันแตกต่างกันนิดเดียว ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ตรงนั้นไม่เป็นไรเนาะ อ่า ถ้าใครแผงเดียวก็ใช้ได้ แต่ท่านไปซื้อ Boost Converter นะ ไม่ต้องซื้อ buck นะครับ ซื้อ Boost Converter ส่วนทั้ง buck ทั้ง boost เนี่ย ถ้าท่านหาไม่ได้ ท่านก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ทาง Facebook อ่า ผมแนะนำให้ท่านทัก Facebook มานะ เพราะว่าทักไลน์เนี่ย บางทีท่าน ท่าน add เพื่อนเข้ามาใช่ไหม อ่า แล้วท่านพิมพ์เข้ามาเลยเนี่ย แล้วผมยังไม่รับ add เนี่ย ผมไม่เห็นข้อความที่ท่านพิมพ์มาเลยนะ ไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าท่านเป็น ทักมาใน Facebook ถึงผมจะรับ add หรือไม่รับ add ท่านพิมพ์มาได้เลย มันจะขึ้นของผมทันที แล้วผมก็จะสามารถตอบได้นะครับ อ่า ถ้าใครเล่น Facebook ก็ผมแนะนำว่าทัก Facebook ดีกว่านะครับ ทัก Facebook ดีกว่า เพราะว่าไลน์ทักมาหลายคนผมมองไม่เห็นเลย เพราะบางทีผมยังไม่ได้กดรับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ แนะนำนะครับ ทัก Facebook เข้ามา ผมมีทั้ง buck ทั้ง boost อะ ผมมีขายอยู่เนาะ เออ ถ้าท่านหาไม่ได้นะครับ ท่านทักทักผมมาได้ แต่ถ้าท่านหาได้ ท่านก็ซื้อมาติดตั้งตามนี้เลยนะครับ ได้แบบนี้เป๊ะเลยนะครับ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ ก็คงจบเท่านี้นะครับ ไม่มี ไม่มีอะไรมากเนาะ ฝากทุกท่าน เอ่อ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็เป็นการแบ่งปันความรู้ตรงเนี้ย เออ ให้เหล่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราเนี่ย ให้เขาได้มีไฟฟ้าใช้นะครับ จุดนี้มันก็เอาไปติดเถียงนาน้อยได้ กระท่อมน้อยอะไรได้อะ เออ บ้านนอกดาวเล็กๆได้นะครับ บ้านสวนไปอยู่สวนอยู่ฟาร์มก็เอาไปติดได้ อ่ามาแล้วผมก็อยากช่วยๆกันเนาะช่วยๆกระจายกระจายความรู้นะครับอ่า โอเคคลิปนี้ก็คงจบกันเท่านี้เนาะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับฟังกันมาตลอด ยี่สิบ นาทีนะครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ